ฟิลเลอร์สารเติมเต็มของเหลวเล็กๆ ที่เปลี่ยนโครงหน้าทั้งหมดทางลัดยอดฮิตแต่จริงๆ แล้วมันได้ผลแค่ไหน และเสี่ยงแค่ไหนทำไมใครๆก็ฉีด แล้วทำไมหลายๆ คนถึงกลัว คุณกำลังเข้าใจฟิลเลอร์ในแบบที่ถูกต้องอยู่หรือเปล่า วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึก Research กันว่าฟิลเลอร์คืออะไรกันแน่ นี่คือ Beauty Research เราเชื่อว่าความรู้คือ Beauty Item ที่ขาดไม่ได้ ฟิลเลอร์ถ้าพูดได้เข้าใจง่ายๆ มันคือของเหลวที่แพทย์ใช้ฉีดเข้าไปใต้ผิว เอาไว้เติมเต็มจุดที่ยุบ ร่องที่ลึก หรือทำให้หน้าดูละมุนขึ้น นึกภาพเหมือนหมอนที่ฟีบ พอเราใส่ใยกลับเข้าไป มันดูเด้งฟูขึ้นใช่ไหม ฟิลเลอร์ก็คล้ายๆกัน โดยเฉพาะสารที่นิยมที่สุดตอนนี้เนี่ยก็คือ Hyaluronic Acid หรือว่า HA ซึ่งเป็นสารธรรมชาติที่ผิวของเรามีอยู่แล้วนะ แต่พออายุเพิ่มขึ้นเนี่ยปริมาณ HA ในหน้าเราก็ลดลง หน้าเลยดูแห้งๆ แฟบๆ ไม่สดใสเท่าแต่ก่อน พอฉีดฟิลเลอร์กลับเข้าไป มันก็เหมือนได้เติมน้ำ เติมชีวิตให้หน้าอีกรอบ ผิวดูแน่นขึ้น ใต้ตาไม่ล้าร่องแก้มไม่ลึก แล้วโครงหน้าโดยรวมก็จะดูsoft ละมุนขึ้นทันที ที่สำคัญคือสลายไปได้เองตามเวลา ไอเดียของฟิลเลอร์มีมาตั้งแต่ปี 1893 แพทย์ชาวเยอรมันชื่อดร.ฟรานซ์ นิวเบอร์ ทดลองใช้ไขมันของผู้ป่วยเอง ฉีดเข้าใบหน้าเพื่อเติมเต็มร่องที่เกิดจากการผ่าตัดหรือบาดแผล ถือเป็นการใช้สารเติมเต็มจากร่างกายตัวเองครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ย้อนกลับไปตอนนั้นมันไม่ได้ทำเพื่อความสวยงาม แต่เพื่อรักษาคนไข้จริงๆ จากไขมันของตัวผู้ป่วยเองสู่การทดลองอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ขี้ผึ้งพาราฟินที่ไว้ใช้ทำเทียนไขที่ยังไม่work เท่าไหร่ ต่อมาก็เริ่มมีการใช้คอลลาเจนจากวัว แต่ก็ยังมีความเสี่ยงเรื่องอาการแพ้ จนกระทั่งเทคโนโลยีการแพทย์ก็พัฒนาขึ้นจนได้สิ่งที่เรารู้จักกันในชื่อ Hyaluronic Acid Filler หรือว่าฟิลเลอร์ไฮยาลูรอนิกที่ใช้กันแพร่หลายในปัจจุบันโดยดร.เบงออเกรุปและทีมจากประเทศสวีเดนที่พัฒนามาเป็นแบรนด์ชั้นนำจากสวีเดนที่เราได้เห็นในปัจจุบัน จนสุดท้ายปี 2003 ก็มีการเปิดตัวแบรนด์จากสวีเดนเป็นฟิลเลอร์ที่ใช้ HA ได้รับการรับรองจาก FDA สหรัฐ นั่นคือจุดที่ฟิลเลอร์เพื่อความงามเริ่มบูมจริงจัง โดยเฉพาะในฝั่งยุโรปและอเมริกา ฟิลเลอร์กลายเป็นเทรนด์เร็วมาก เพราะตอบโจทย์อยากดูดีแต่ไม่อยากผ่า และเพื่อให้ข้อมูลในวันนี้ครบถ้วนที่สุด เราเลยชวนคุณหมอที่มีประสบการณ์ด้านฟิลเลอร์ นายแพทย์สมยศจงไพรัตน์จาก AIC Clinic มาร่วมแชร์ความรู้แบบเจาะลึกทั้งในมุมของเทคนิคที่ใช้จริง และประสบการณ์จากเคสที่น่าสนใจค่ะ
สำหรับฟิลเลอร์ประเภท Hyaluronic Acid นะครับ มีการเข้ามาในประเทศไทยผ่านตัวแทนจำหน่ายอย่างถูกต้องตามกฎหมายประมาณปี 2005 ถึง 2006 นะครับ มีจุดหนึ่งซึ่งคนจะเข้าใจผิดเยอะ คิดว่าแบรนด์ที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้เนี่ยมาจากอเมริกา ซึ่งในความจริงเนี่ยฟิลเลอร์เนี่ยผลิตมากที่สุดเนี่ยมาจากทางฝั่งยุโรป โดยที่แหล่งผลิตที่มากที่สุดในปัจจุบันมาจาก 2 ประเทศนะครับ คือสวีเดนกับฝรั่งเศสนะครับสองประเทศเนี่ยรวมกันแล้วมียอดจำหน่ายมากที่สุดในโลกสำหรับฟิลเลอร์นะครับเราฉีดได้ทุกอายุเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ที่บรรลุนิติภาวะนะครับ คนไข้ 70 หรือ 80 ก็ยังมีมาฉีดกันอยู่ ปัจจุบันเราฉีดได้ทั่วทั้งใบหน้าเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราไล่มาเลย หน้าผากขมับ ใต้ตา หน้าแก้ม หน้าหู ร่องแก้มร่องมุมปาก ริมฝีปากคาง หรือว่าตรง jawline หรือว่าแนวกระดูกขากรรไกรตรงนี้ก็ฉีดได้หมดเลยครับ
โดยรวมโปรแกรมฟิลเลอร์ในด้านความงามสามารถช่วยได้ 3 อย่างใหญ่ ๆ เลยค่ะ 1. เติมเต็มส่วนที่ยุบตัวไปตามวัย เช่น ใต้ตาลึก ร่องแก้ม หรือขมับที่ตอบ 2. ยกกระชับปรับรูปหน้าให้สมส่วนขึ้น เช่น คาง หน้าผาก จมูก ขากรรไกร 3. ปรับสภาพผิวให้ดูชุ่มชื้น อิ่มฟูไม่แห้งเหี่ยว แต่ละจุดมีวิธีฉีดและเทคนิคที่แตกต่างกันไป หมอจะเลือกให้เหมาะกับใบหน้าและโครงสร้างของแต่ละคน
เทรนด์การฉีดในปัจจุบันนะครับ เราต้องการให้ออกมาดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ดูสมดุลกันนะครับ เราต้องการมี facial harmony นะครับ ไม่ได้ฉีดเป็นแต่ละจุดให้เด่นมาเป็นจุดๆ ทำไมเราต้องฉีดทั้งหน้าให้สมดุลกัน เนื่องจากว่าเวลาแก่เนี่ยมันแก่ลงไปทุกจุดบนใบหน้าเลยนะครับ แล้วก็ลักษณะการฉีดนะครับ การฉีดเพื่อเติมเต็ม ร่วมกับการฉีดเพื่อยกใบหน้าขึ้นเนี่ย เราเรียกรวมๆกันว่าการฉีดเพื่อปรับรูปหน้าหรือปรับโครงหน้าด้วยฟิลเลอร์นะครับ ด้วยการใช้เทคนิคซึ่งได้รับการพัฒนาโดยแพทย์ชาวไทย เรียกว่า Butterfly Lift Technique ซึ่งได้รับการตีพิมพ์ใน textbook หรือว่าตำราทางการแพทย์จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ เทคนิค Butterfly Lift เราใช้หลักการของการแต่งหน้านะครับ เป็นการเล่นกับแสงและเงานะครับ หลักการของ Butterfly Lift ก็คือการฉีดฟิลเลอร์ลงไปบนกระดูกเพื่อปรับโครงกระดูกใบหน้า ซึ่งจะทำให้ใบหน้าเนี่ยถูกยกกระชับขึ้น สำหรับฟิลเลอร์ที่เราใช้ในเทคนิคนี้เราจะใช้ฟิลเลอร์สวีเดน ซึ่งมีคุณสมบัติคือเกาะกระดูกได้ดี นอกจากนี้ยังไม่กระจายไปเนื้อเยื่อรอบๆ ทำให้เมื่อเราฉีดแล้วเนี่ยจะอยู่ขึ้นทรงสวยแล้วก็ทนและอยู่ได้นาน นอกจากนี้ตัวยายังดูดน้ำน้อย ทำให้หลังการฉีดไม่เกิดการบวม สำหรับคนที่ต้องการฉีดฟิลเลอร์เพื่อปรับให้หน้าดูละมุนเนี่ยเรายังสามารถใช้เทคนิค Butterfly Lift อย่างได้ผลดี โดยหมอจะทำการปรับเปลี่ยนหรือว่าเลือกตัวยาให้เหมาะสมกับใบหน้าของแต่ละคน ซึ่งเรายังคงใช้ฟิลเลอร์สวีเดนอยู่ เนื่องจากว่ามีให้เลือกอยู่หลายเนื้อยา ซึ่งก็จะเหมาะสำหรับแต่ละบุคคล
จริงๆ แล้วโปรแกรมฟิลเลอร์สามารถทำได้หลายจุดนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าจะฉีดได้ทุกที่ เพราะในทางการแพทย์เขามีการวิจัยและมาตรฐานที่รองรับอยู่
สำหรับปัญหาเรื่องใต้ตานะครับ ก็เวลาเรามีร่องใต้ตาเนี่ยจะทำให้ใบหน้าดูอิดโรยดูไม่สดใสนะครับ คนไข้เหล่านี้หลังจากได้รับการรักษาด้วยฟิลเลอร์ใต้ตาแล้วเต็มขึ้นก็จะทำให้ใบหน้าดูสดชื่นสดใสยิ่งขึ้น ปัจจุบันเนี่ยเรามีคนไข้ที่มาฉีดเติมใหม่กับเคสที่มาแก้เนี่ยพอๆกันเลยนะครับ คนที่ต้องมาแก้ก็หมายความว่าคนไข้เคยฉีดมาแล้ว เป็นก้อนอยู่ใต้ตาเวลายิ้มแล้วเป็นก้อนขึ้นมาหรือว่าดูล้น กลุ่มนี้เราจะต้องสลายฟิลเลอร์เก่าออกไปก่อน หลังจากนั้นจึงฉีดฟิลเลอร์เติมเต็มเข้าไปใหม่ โดยเนื้อยาที่เหมาะสมสำหรับการฉีดใต้ตาเนี่ยจะเป็นยาเนื้อละเอียดนะครับ มีการกระจายตัวที่ดีทำให้ไม่เกิดเป็นก้อน นอกจากนี้ยังต้องมีคุณสมบัติ hydro balance คือช่วยดูดน้ำได้ดีทำให้ใต้ตาเนี่ยดูชุ่มชื้นสดใสมากยิ่งขึ้น ย้ำอีกนิดนึงนะครับ เรื่องยาเนื้อละเอียดกับยาเนื้อนิ่มไม่ใช่สิ่งเดียวกันไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวหมอจะไปย้ำให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับว่าแตกต่างกันตรงไหน
แต่บางจุดก็ยังอยู่ระหว่างการศึกษาหรือเสี่ยงกว่า เช่นปลายจมูก ต้องระวังการอุดตัน หน้าผาก ฉีดลึกชิดเส้นเลือด เพราะงั้นบางจุดถึงแม้หมอจะทำได้ แต่ต้องประเมินรายเคสและใช้เทคนิคของหมอ รวมถึงประสบการณ์ของแพทย์ก็มีส่วนสำคัญ
ทุกจุดเนี่ยเสี่ยงหมดเพียงแต่ว่าจะเสี่ยงมากหรือเสี่ยงน้อยเท่านั้นเองถ้าเป็นตำแหน่งหน้าผากเนี่ยถือว่าเสี่ยงมากจุดนี้อันตรายเนื่องจากว่าเรามีเส้นเลือดที่สำคัญอยู่มากคุณหมอหลายๆคนเนี่ยก็เลือกที่จะไม่ฉีดตำแหน่งนี้นะครับสำหรับตำแหน่งหน้าผากนะครับแพทย์ผู้ทำการฉีดจะต้องรู้กายวิภาคเป็นอย่างดีว่าเส้นเลือดอยู่ตรงไหนเส้นประสาทอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ทำการฉีดด้วยความระมัดระวังนะครับนอกจากปัญหาเรื่องความปลอดภัยยังมีปัญหาเรื่องความไม่สวยงามด้วยบางคนฉีดมาแล้วเป็นหัวปลาหมอสีก็คือลักษณะที่มันดูบวมๆนะครับกดแล้วก็นิ่มๆไม่แข็งเป็นธรรมชาตินอกจากนี้ ถ้าเราจะฉีดตำแหน่งหน้าผากให้ออกมาดูสวยเป็นธรรมชาติเนี่ยเราจะต้องใช้ยาเนื้อเฉพาะวางลึกบนกระดูกให้เนียนจะได้หน้าผากที่นูนสวยและให้สัมผัสเป็นธรรมชาติจับแล้วไม่บวมเป็นถุงน้ำนอกจากนี้จะยังอยู่ได้นานเนื่องจากเราวางยาไว้ลึกและตำแหน่งนี้ไม่มีการขยับบ่อยนะครับ
ก่อนที่ใครจะตัดสินใจฉีด เราขอบอกเลยว่าโปรแกรมฉีดฟิลเลอร์ไม่ใช่แค่หัตถการเสริมความงาม แต่มันคืองานฝีมือและงานแพทย์แบบเต็มขั้น หมอแต่ละคนมีฝีมือ เทคนิค ความละเอียด และรสนิยมที่ไม่เท่ากัน ถ้าเรามีงบจำกัดเกินไป หรือเลือกผิด หมายถึงผลลัพธ์ที่ไม่โอเค และบางทีกลับไปแก้ยากมาก คุณหมอของเราเป็นแพทย์ที่สอนโปรแกรมฉีดฟิลเลอร์โดยตรง เพราะฉะนั้นสามารถทำได้ทุกจุด
ปัจจุบันลูกค้าเข้ามาทำในจุดที่เสี่ยงๆหรือว่ายากๆเนี่ยที่เราเยอะขึ้นส่วนหนึ่งก็คือเขาได้ทำการศึกษามานะครับแล้วก็เขาก็มีความมั่นใจนะครับที่จะเข้ามาทำปัญหาที่พบได้บ่อยนะครับอย่างเช่นเป็นก้อนเขียวช้ำเนี่ยพวกนี้เป็นปัญหาที่พบบ่อยแต่ว่ารักษาไม่ยากอันต่อมาเนี่ยก็คือการที่คนไข้ฉีดเยอะจนเกินไปใบหน้าเสียทรงนะครับพวกเนี้ยปัจจุบันเจอเยอะขึ้นเราเรียกว่า overfill syndrome กลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มที่มีความรุนแรงอย่างเช่นติดเชื้อเนื้อตายหรือว่าตาบอดกลุ่มนี้หมอไม่อยากให้เกิดกับใครเลยนะครับก็ขอให้ทุกคนศึกษาให้ดีก่อนทำการรักษาด้วย
ถ้าพูดถึงฟิลเลอร์ในปัจจุบันบอกเลยว่าตลาดใหญ่กว่าที่คิดมาก ไม่ได้มีแค่ 1-2 แบรนด์ เพราะทุกวันนี้ฟิลเลอร์ถูกพัฒนาให้แม่นยำเฉพาะจุดมากขึ้น ทั้งเรื่องเนื้อสัมผัส ความคงตัว และความปลอดภัย ตอนนี้มีฟิลเลอร์ที่ได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาในแต่ละประเทศ โดยมีแหล่งผลิตหลักมาจากไม่กี่ประเทศ เช่น สวีเดน สหรัฐอเมริกา สวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศส เยอรมนี เกาหลีใต้ จีน ซึ่งบางประเทศก็มีหลายบริษัทในประเทศเดียวกัน
สำหรับเรื่องเนี้ยไม่ใช่นะครับอันนี้ผิดนะครับการดูเนื้อยาว่าเป็นเนื้อนิ่มเนื้อกลางเนื้อแข็งเนี่ยเราดูแค่ลักษณะภายนอกเท่านั้นแต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยเราต้องดูที่ถึงโมเลกุลเนื้อยาด้วย ซึ่งโมเลกุลเนื้อยาเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันตั้งแต่วัตถุดิบตั้งต้น เทคโนโลยีที่เราใช้ความบริสุทธิ์ของฟิลเลอร์นะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ยิ่งเนื้อยาเนี่ยมีโมเลกุลที่เหมือนกับธรรมชาติมากเท่าไหร่เนี่ยฟิลเลอร์ก็จะยิ่งมีราคาแพงเท่านั้น และแน่นอนว่าผลการรักษาเนี่ยก็จะดียิ่งขึ้นด้วยนะครับตอบคำถามที่หมอค้างไว้เมื่อสักครู่นะครับว่ายาเนื้อละเอียดไม่เหมือนกับยาเนื้อนิ่มสำหรับยาเนื้อละเอียดเนี่ยเราดูที่โครงสร้างโมเลกุลของเนื้อยานะครับคนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าตำแหน่งที่เนื้อนิ่มเราก็ต้องใช้ยาเนื้อนิ่มฉีดตำแหน่งที่แข็งก็ต้องใช้ยาเนื้อแข็งฉีดแต่ว่าอันนี้เป็นความเข้าใจที่ถูกต้องเพียงเสี้ยวเดียวเท่านั้นไม่ถึงครึ่งด้วยนะครับหรือยกตัวอย่างตำแหน่งหน้าผากของเราเนี่ยนะครับตำแหน่งเนี้ยเป็นกระดูกใช่ไหมครับเราก็รู้สึกว่าต้องใช้ยาเนื้อแข็งฉีดแต่จริงๆแล้วคือผิดนะครับตำแหน่งเนี้ยเราใช้ยาเนื้อนิ่มแต่เป็นยาเนื้อนิ่มซึ่งมีคุณสมบัติเกาะกระดูกได้ดีแล้วก็ไม่กระจายไปเนื้อเยื่อรอบๆทำให้ผลลัพธ์ออกมาเนี่ยเราจะได้สัมผัสที่แข็งเหมือนกระดูกเลยแล้วก็อยู่ได้นานด้วย
ราคาโปรแกรมฟิลเลอร์มีตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักหมื่นต่อ1 ซีซี โดยช่วงราคาคร่าวๆจะอยู่ที่ 6,000 ถึง 25,000 บาท ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง เช่น แบรนด์ที่ใช้ จุดที่ฉีด เทคนิคของหมอ และที่สำคัญชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือของคลินิก
3 อย่างที่เราต้องดูก่อนเราจะเลือกการทำการรักษา 1 ก็คือสถานพยาบาลก็เลือกที่มีมาตรฐานนะครับมีความสะอาดนะครับ 2 ตัวยาเราอยากให้ใช้ตัวยาที่ดีนะครับไม่อยากให้เลือกที่ราคาข้อสังเกตก็คือยาที่ดีมีคุณภาพได้มาตรฐานเนี่ยจะราคาไม่ถูกแล้วเราไปถามคลินิกได้เลยไหมว่าเอ๊ะที่นี่ใช้ยาจริงหรือเปล่าใช้ยาแท้ไหมก็จะไม่มีใครบอกหรอกว่าเราใช้ยาปลอมดังนั้นเนี่ยวิธีการก็คือ 1 เราขอแกะกล่องต่อหน้าเลย 2ก็คือเราขอสแกนที่กล่องนะว่ายาตัวเนี้ยเป็นของแท้นำเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วข้อ 3 คือเมื่อทำการรักษาเสร็จแล้วเราขอกล่องกลับบ้านได้หรือเปล่า ในคลินิกที่เขาใช้ยาแท้เนี่ยมีความจริงใจเนี่ยเขาให้เราอยู่แล้วล่ะเราอยากให้ขอด้วยเนาะเพราะว่ามันจะลดปัญหาเรื่องของยาสอดไส้เข้าไปยาสอดไส้ก็คือกล่องใช่นะแต่ยาข้างในเป็นของปลอมมักจะมีคำถามนะครับว่าเอ้ยใช้ฟิลเลอร์ยี่ห้ออะไรราคาเท่าไหร่หมอว่าเนี่ยเป็นคำถามที่ผิดอันนี้เป็นการโฟกัสผิดจุดนะครับ 1 นอกจากเราจะต้องรู้ว่ายี่ห้ออะไรดีแล้วเนี่ยเราต้องรู้ว่าเนื้อยาอันไหนอย่างฟิลเลอร์สวีเดนยี่ห้อเดียวเลยนะมีทั้งหมด8เนื้อยาเราก็จะได้เลือกได้เลยว่าตำแหน่งไหนควรจะต้องฉีดตัวไหนนะครับแล้วคุณหมอที่ทำการเลือกเนี่ยก็จะต้องมีประสบการณ์ด้วยนะครับว่าในตำแหน่งต่างๆเนี่ยเราควรใช้ฟิลเลอร์ตัวไหนหรือว่าคนไข้แต่ละคนเนี่ยซึ่งผิวไม่เหมือนกันเนี่ยเราก็ต้องใช้ตัวยาที่แตกต่างกันเราจะมาบอกว่าเอ้ยใช้ฟิลเลอร์ตัวเดียวฉีดทั้งหน้าอย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้นะครับอันนี้ผิดนะครับอย่าตัดสินใจเลือกจากราคาที่ถูกที่สุดนะครับเพราะคุณกำลังเสี่ยงที่จะเป็นเหยื่อของหมอกระเป๋ายาหิ้วยาปลอมนะครับนอกจากการรักษาจะไม่ได้ผลคุณอาจจะเสียโฉมด้วยดังนั้นเนี่ยก็จะเข้าทำนองว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายอย่างสุดท้ายคือแพทย์นะครับให้ดูที่เทคนิคการฉีดผลงานของแพทย์คนนั้นนะครับแต่ภาพรีวิวต่างๆเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยการมีวิจารณญาณนะครับจะเชื่อทั้งหมดไม่ได้ครับ หมอเชื่อว่าทุกคนรู้จักเจ๊ไฝใช่ไหมครับทำไมไข่เจียวปูเจ๊ไฝถึงขายได้ในราคาที่สูง แน่นอนว่า 1 วัตถุดิบต้องดีละ แต่ว่าฝีมือหรือรสมือของเจ๊ไฝเนี่ยซึ่งแบบทำได้อร่อยมากเนี่ยคือสิ่งที่คนอื่นทำได้ไม่เหมือนหรอก อย่างสมมุติเอาวัตถุดิบแบบเดียวกันมาให้หมอเป็นคนทำไม่มีใครยอมซื้อในราคานี้ แล้วก็อาจจะเสียของด้วยนะหมออาจจะทำไม่หมดเลยก็ได้ ดังนั้นสิ่งที่คนให้ค่ามากที่สุดก็คือรสมือของเจ๊ไฝซึ่งเป็นของจริงใช่ไหมครับ เหมือนกันเลย การฉีดฟิลเลอร์เนี่ยเทคนิคการฉีดเป็นสิ่งที่สำคัญไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าฟิลเลอร์ที่เราใช้ ดังนั้นเนี่ยการที่หมอจะต้องสั่งสมประสบการณ์ ฝีมือในการฉีด แล้วก็เรียนรู้อยู่ตลอดเวลามีการอัปเดตความรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เพื่อให้ผลลัพธ์นั้นเนี่ยเกิดผลลัพธ์ที่ปลอดภัย แล้วก็ได้ผลที่สวยงามเป็นธรรมชาติต่อคนไข้ นอกจากนี้เรายังใช้ยาที่น้อยได้แต่ได้ผลลัพธ์ที่ดี อันนี้แหละคือประโยชน์ของการฉีดฟิลเลอร์กับคุณหมอที่มีฝีมือและมีประสบการณ์สำหรับข้อห้ามในการฉีดฟิลเลอร์นะครับ 1 คือแพ้ตัวยา การตั้งครรภ์ การให้นมบุตร หรือว่าตำแหน่งที่เราจะฉีดมีการติดเชื้ออยู่นะครับ พวกนี้เป็นข้อห้ามของการฉีด
แม้โปรแกรมฟิลเลอร์จะเป็นหัตถการที่ดูเล็กน้อยสำหรับใครหลายคน แต่จริงๆ มันคืองานฝีมือทางการแพทย์ ที่ต้องการทั้งความแม่นยำ ความเข้าใจในกายวิภาค และประสบการณ์สูงมาก ถ้าคิดจะฉีดเราอยากให้ระวัง 2 เรื่องสำคัญก่อนเลย 1. ทำโดยคลินิกหรือสถาบันที่ได้รับการรับรอง คลินิกต้องมีใบอนุญาตประกอบกิจการจากกระทรวงสาธารณสุข และถ้าให้ชัวร์ควรมีใบรับรองชัดเจนสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ใช้ด้วย 2. หมอที่มีประสบการณ์ หมอที่ฉีดควรเป็นแพทย์ที่มีประสบการณ์ ได้รับการสอนและ train มาจากสถาบันที่มีมาตรฐาน เพราะความสวยจากโปรแกรมฉีดฟิลเลอร์ ถ้าทำพลาดขึ้นมาไม่ใช่แค่ไม่สวย แต่มันอาจอันตรายถึงตาบอดได้
สำหรับการฉีดฟิลเลอร์นะครับในครั้งเดียวกันเนี่ยหมอแนะนำให้ใช้ฟิลเลอร์แบรนด์เดียวกันทั้งหมดนะครับเพื่อจะได้ผลลัพธ์ที่ดูดีด้วย นอกจากนี้หากเกิดปัญหาขึ้นมา เราก็จะแก้ไขได้ง่ายกว่าที่เราจะฉีดหลายตัวแล้วเราไม่รู้ว่าปัญหาเกิดจากฟิลเลอร์แบรนด์ไหนนะครับ
สุดท้ายนี้ถ้าใครเริ่มสนใจโปรแกรมฟิลเลอร์อยากลองดูบ้าง สิ่งที่ควรเช็คก่อนตัดสินใจมีไม่เยอะแต่สำคัญมาก สุดท้ายฟิลเลอร์ต้องเป็นแบรนด์ที่ได้รับการรับรอง เช็คกล่อง เช็คล็อต เช็คเลข อย่าเห็นแก่ของถูกนะคะ เพราะหน้าของเราสำคัญที่สุดแล้ว